ละครชีวิตรัก ลูกสาวนาคีตอนที่7จากความเดิมตอนที่แล้ว กาได้รู้แล้วว่าพลอยงามไม่ได้ดีกับตัวเองจริงๆ แค่ปากหวานก้นเปรี้ยว คิดจะแกล้งเธอลับหลัง เธอกลับเข้ามาในห้อง แล้วคุยกับพี่งูจนดึกจึงผล็อยหลับไป แล้วเธอก็ฝันประหลาด ครูทา ข้าขอโทษ ข้าขอโทษที่ทิ้งท่านไป ได้โปรด ให้อภัยข้าเถิด ครูทา นางนาคาน้อยร้องไห้สะอึกสะอื้น หลังจากที่กระโดดลงน้ำหนีหายไปวันนั้น เธอก็ถูกบิดาจับขังเอาไว้ เพื่อให้เข้าพิธีแต่งงาน ทำให้ไม่สามารถขึ้นมาตามนัดของชายคนรักได้ แต่แล้วเธอก็หนีออกมาได้ จึงแอบมาหาเขา แต่ครุธาไม่หวนกลับมาเสียแล้ว เขาไม่มีวันกลับมาหรอก นางแพทย์สยากากี เจ้าเป็นใคร ข้าชื่อธารินี เป็นคนที่รักครุธายิ่งกว่าชีวิตของข้า แต่เขาตายไปแล้ว ตายเพราะตอมใจที่เจ้าทิ้งเขาไป นางนาคาใจร้าย ไม่จริง ไม่จริง ครุธาจะต้องไม่ตาย ฮะ ข้าได้ยินเต็มสองหู ก่อนตาย ครุธาสาบานเอาไว้ว่า จะไม่รักผู้หญิงหลายใจอย่างเจ้า ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า ไม่นะ ไม่ แล้วกาก็สะดุ้งตื่นขึ้น หญิงสาวนิ่วหน้า ในฝันชายคนนั้นก็คือสินแทน แล้วนางนาคีน้อยตนนั้นก็คือเธอเอง บ้าจริงๆ ฝันอะไรไร้สาระอีกแล้ว ฝันเป็นตุเป็นตะ ฝันมาได้ยังไงว่าตัวเองเป็นพญานาค ส่วนคุณสินแทนเป็นครุฑ นาคกับครุฑรักกันไม่ได้อยู่แล้ว หญิงสาวลุกออกมาทำอาหาร เพื่อเตรียมสำหรับวันงานวันเกิดของสินแทนในเย็นนี้ หญิงสาวลงมือทำอย่างสุดฝีมือ เพราะอยากให้เป็นของขวัญวันเกิดของเขาด้วย เป็นยังไงบ้าง อาหารทำเสร็จไหมจ๊ะ กา เสร็จแล้วค่ะ ตามที่คุณผู้หญิงสั่งมา มีขนมฝอยทอง ขนมเบื้อง ปลาทอด ดีจ้ะ เราเอาขนมไทยๆก็พอ ส่วนหนูพลอย เขาจะเอาขนมฝรั่ง พวกมาการอง แซนด์วิช เค้กมาที่นี่ เธอคงทำไม่เป็น ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวกาทำต่อนะคะ ได้จ้ะ ทำให้อร่อยอร่อยสุดฝีมือล่ะ ฉันจะได้ไม่ขายหน้า ทางด้านพลอยงามก็โทรศัพท์สั่งอาหารจากทางโรงแรมแต่โกหกพจนีว่าตัวเองเป็นคนลงมือทำทั้งหมด เสร็จแล้วจึงโทรหากา ว่าไงจ๊ะกาทางนั้นอาหารเรียบร้อยดีไหมจ๊ะ เห็นคุณน้าพจนีบอกว่าเธอทำขนมเบื้องขนมฝอยทองด้วยเหรอ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณพลอยไม่ต้องห่วงนะคะ จ้าฉันไม่ห่วงอยู่แล้วล่ะฉันรู้ว่าเธอจะต้องทำอร่อยแน่ๆแต่อย่าลืมแต่งตัวสวยๆด้วยชุดที่ฉันบอกนะแต่งหน้าสวยๆด้วยล่ะ ค่ะฉันจำตามที่คุณสั่งทุกอย่างได้ค่ะ ดีมากเลยจ้ะการับรองเลยนะว่าเธอจะต้องสวยและโดดเด่นที่สุด ขอบคุณนะคะคุณพลอย ที่คุณดีกับฉันทั้งที่ฉันเป็นแค่คนรับใช้ โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกจ้าเราเกิดเป็นคนเหมือนกัน ฉันไม่แบ่งแยกชนชั้นหรอก แล้วพลอยงามก็วางสายไปเสร็จแล้วหญิงสาวก็เบ้ปาก นางโง่ฉันเลยอยากเห็นนักตอนแกเป็นตัวตลกให้คนทั้งงานหัวเราะโดยเฉพาะสินแทน <laughs> แล้ววันเกิดของสินแทนก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่พจนีเชิญแขกนักธุรกิจมาหลายคนแล้วพลอยงามก็ปรากฏตัวขึ้นในชุดราตรีสวยสด ผู้คนตกตะลึงไปทั้งงานสินแทนเองก็เผลอมองไม่วางตา สวยใช่ไหมล่ะหนูพลอยน่ะ สวยครับแม่ สวยแล้วทำไมไม่ชอบล่ะ ผมก็อยากชอบพลอยนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมรอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ รอใครล่ะฮะ ก็รอ สินแทนพูดไม่ทันจบกาก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยชุดราตรีแสนสวยแต่งหน้าหมดจดงดงามสวยจนคนตะลึงพอๆกับพลอยงาม พลอยงามโกรธจัดที่กากล้าขัดคำสั่งในขณะที่ต้องตาพอใจ สวย สินแทนถึงกับเผลอเอ่ยปากชมเขาเดินมาหากาแล้วชมขึ้น วันนี้เธอสวยมากเลยนะกา ขอบคุณนะคะคุณแทนวันนี้คุณจะให้ฉันเล่นเปียโนนี่คะฉันก็เลยต้องแต่งตัวสวยหน่อยชุดของครูต้องตานะคะ อ้าว แล้วไม่ใส่ชุดของพลอยแล้วเหรอเห็นว่าไปช้อปปิ้งกันมาทั้งวัน ชุดคุณพลอยไม่เหมาะกับการใส่เล่นเปียโนค่ะเอาไว้ฉันจะใส่ในโอกาสหน้านะคะ โอเค งั้นเล่นดนตรีเลยนะฉันบอกแขกเอาไว้แล้วทุกคนรอชมอยู่ ได้ค่ะ ฉันจะลงมือเล่นเดี๋ยวนี้ ว่าแล้วกาก็ลุกออกไปเล่นดนตรี เสียงเปียโนของเธอเพราะพริ้ง ใครเห็น ใครก็ชื่นชม พลอยงามเจ็บใจ ทุกอย่างผิดแผนไปหมด แทนที่จะได้โดดเด่นคนเดียวในงาน แล้วกากลายเป็นตัวตลก แต่กลับไม่ใช่แบบนั้น หนึ่งพลอย อีหนังบ้านนอก แกกล้าแย่งความเด่นไปจากฉันเหรอ ไม่มีทาง ฉันจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ละ พลอยงามคิดหาทางเอาคืน ไม่คิดเลยว่ากาจะกลายเป็นคนที่สวยและโดดเด่นที่สุดไปได้ ไม่อยากเชื่อเลยนะพี่ ว่าพี่สินแทนจะมีญาติสวยขนาดนี้ โอ๊ย ไม่ใช่ญาติของสินแทน มันเป็นแค่คนใช้ เฮ้ย จริงดิ คนใช้อะไรสวยขนาดนี้ สวยกว่าพี่อีกนะ ไอ้เพชร ปากเหรอที่พูด หุบปากเลยนะ แกว่ามันสวยกว่าฉันงั้นเหรอ ก็สวยจริงๆนี่พี่ ไอ้เพชร แกเป็นน้องฉันนะ ไปชมหนังบ้านนอกต่อหน้าฉันนี่ยังไง พี่หึงพี่สินแทนสินะ ให้ฉันจีบให้ไหมล่ะ เอาไหม ก็ดีสิ แกจีบมัน มันจะได้ออกห่างจากสินแทน แต่แกห้ามเอามันมาเป็นน้องสะใภ้ฉันจริงๆนะ ฉันไม่เอา หลอกให้มันหลงรักแกมากๆ แล้วแกก็ถีบหัวส่งมัน แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง เพชรยิ้มร้าย แล้วเดินตรงไปหากา ที่เล่นเพลงเสร็จพอดี จบไปแล้วนะคะสำหรับลูกสาวนาคีตอนที่ 7 ค่ะ ขอเสียงคนชอบละครเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับคำถามท้ายคลิปวันนี้ก็คือ ใครที่เข้ามาเป็นผู้ติดตามใหม่หลังจากได้ดูเรื่องนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ตั๊กด้วยนะคะ แล้วใครที่กำลังรอตอนอื่นนะคะ ตอนที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 อยู่นะคะ ระหว่างรอก็ไปดูคลิปอื่นๆของพี่ตั๊กก่อนนะคะ ทำเอาไว้หลายเรื่องเลยค่ะ